พาหุงสหสมปิเนมิตสาวุทันตังเกเมขรังอุติตโกรัสเสนมารังทานาทิตัมภวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรขมปิโยจิตสาปราติงโกรัมปนาลวะกมังกมตันตยาคังสันติสุตันทวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราธิริงกชวรังอธิมาตปุตังกาวากิจากรรมสเนวสุทารุนันตังเมตังปุเส
เมตตัมปุเส
ก
กวิธินา
วิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเคตขากรรมติอาตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังเอติปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัตวาทกะตมุต
ธมังอิวานันทนายังจันจาย
รังอิวะกาปินิยาจินจายพุทธวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจวาทเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอธิอันทปุตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชกังวิพุทังมเหติปุเตนะเถระพุชเกนะสมาปยันโตอิโตปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโทกาหเทติพุชเกนะสุตตหะตังพระมังวิสุทธิสุติเมติปกาภิกานังญาณคเตนะวิธินาชิตวามุนินโท
วัจนัง อธิวัน ตัง
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย
พระจอมมุนีได้ทรงชนะพญามาร ผู้นิรมิตแขนมากตั้งพันถืออาวุธครบมือ ขี่คชสารชื่อ คีเมขระ พร้อมด้วยเสนามารโห่ร้องก้องกึกด้วยธรรมวิธีคือ ทรงระลึกถึงพระบารมีสิบประการที่ทรงบำเพ็ญแล้ว มีทานบารมีเป็นต้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น พระจอมมุนีได้ทรงชนะ อาลวกะยักษ์ผู้มีจิตกระด้างดุร้าย เหี้ยมโหดมีฤทธิ์ยิ่งกว่าพญามารยิ่งนัก จนตลอดรุ่ง ด้วยวิธี ที่ทรงฝึกฝนเป็นอันดีคือขันติบารมี ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น พระจอมมุนีได้ทรงชนะพญาช้าง ชื่อนาลาคิลี เป็นช้างเมามันยิ่งนักดุร้ายประดุจไฟป่าและร้ายแรงดังจักราวุธและสายฟ้าขององค์อินทร์ด้วยวิธี ลดลง ด้วยน้ำคือพระเมตตา ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น พระจอมมุนีได้ทรงบันดาลอิทธิฤทธิ์ทางใจอันยอดเยี่ยม ชนะโจรชื่อองคุลีมาน ผู้มีพวงมาลัยคือนิ้วมือมนุษย์แสนร้ายกาจมีฝีมือถือดาบวิ่งไล่พระองค์ ไปสิ้นทางสามโยชน์ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น พระจอมมุนีได้ทรงชนะคำกล่าวร้ายของนางจินจมานวิกา ผู้ทำอาการประหนึ่งว่ามีครรภ์เพราะทำไม้มีสันฐานกลมผูกติดไว้ ให้เป็นประดุจมีท้องด้วยวิธี สมาธิอันงามคือความสงบระงับพระทัยในท่ามกลางหมู่ชน ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น พระจอมมุนีทรงรุ่งเรืองด้วยประทีปคือปัญญา ได้ชนะ สัจจกนิคน ผู้มีอัจฉาสัยในที่จะสละเสียซึ่งความสัตย์มุ่งยกย่องถ้อยคำของตนให้สูง ล้ำดุจยอดธง เป็นผู้มืดมนยิ่งนักด้วยเทศนา ญาณวิธี ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น พระจอมมุนีได้ทรงโปรดให้พระโมคคัลลานะเถระ พุทธชิโนรสเนรมิตกาเนรมิตกายเป็นนาคราช ไปทรมานพญานาค ชื่อ นันโทปนันทะ ผู้มีความหลงผิดมีฤทธิ์มากด้วยวิธีให้ฤทธิ์ที่เหนือกว่าแก่พระเถระ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น พระจอมุนีได้ทรงชนะพรหมผู้มีนามว่า พกาพรหม ผู้มีฤทธิ์สำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์มีความเห็นผิดประดุจถูกงูรัดมือไว้อย่างแน่นแฟ้นแล้ว ด้วยวิธีวางยาอันวิเศษคือ เทศนาญาณ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น บุคคลใดมีปัญญาไม่เกียจคร้านสวดและ ระลึกถึงพระพุทธชัยมงคลแปดคาถาเหล่านี้ทุกวันบุคคลนั้นจะพึงละความจันไร อันตรายทั้งหลายทุกอย่างเสียได้และเข้าถึงความหลุดพ้นคือพระนิพพานอันบรมสุขแล